เมษายน
เอา16ซะ
ยศมาหาว่าอายอย่างหอเรื่องเงินเรื่องท้องอ่ะบิ๊กเขาก็รวยแล้วแพลวเขาก็รวยแล้ว
ทุกคนรวยหมด
มันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินตอนเนี้ย
เกี่ยวที่ใจแล้วตอนเนี้ยมันเกี่ยวที่แบบ ใจกันแล้วใจก็
ถึงแม้แฟนคลับสิอวยอีหยังขนาดใดทำปลายนิ้วคุณดิวบอกว่า ไม่มีการจัดงานอะไรเกิดขึ้นก็คือจบ เพราะอย่างฮูบอเพราะเสียความรู้สึกเหตุผลเพราะเสียความรู้สึกแล้วก็สิบอติดต่อไผแล้วก็สิไปอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญากินยาเองแล้วจบ ผู้ใดสิหาว่าอีหยังกะสร้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขากับบ่ได้มาแบบ
โอ้
อีหลีพี่น้องดิวก็ไม่ได้มาแบบ
อีหลี
มาสร้างกระแสเพื่อโปรโมทสินค้าบอ
บอดอก
บอกกันตรงๆนี่แหละอยากมวนอยากซืน
พี่น้องก็เชื่อได้เลยว่าทุกคนกับบ่มีผู้ใดยอมดอกถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับโตเจ้าของเองซึ่งเป็นผู้จ้าง มันบ่มีไผยอมแม่แม่อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องใหญ่เด้อนี่ มันเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมาเด้อนี่แม่ขี่สร้างเด้อนี่ เรื่องขี่สร้างเด้อนี่แม่ เรื่องใหญ่เด้อนี่
ใครก็ตามที่ดูไลฟ์สดดิวนะ
เป็นความรู้สึกเด้อนี่แม่
ไป search ดูโตเกียวมิวสิก วันที่15ไม่ใช่งานคุณดิวแล้วจะรู้สึกยังไง
ถูก
<coughs> พี่โอ๊ตบอกว่าพี่โอ๊ตกอดพี่โอ๊ตเอาพญานาคมาปล่อยบ้านน้องดิวสัก10ตัวหน่อย
<sighs> มันเกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆเลยนะตอนนี้
แม่นีบอกว่า13 14 15 16เป็นงานวงไหนเขาก็ไม่รับหรอกแม่นีดิวถึงจ้างก่อนหน้านี้แล้วถึงดิวถึงได้วันไงวันที่15แล้วอยู่ๆวันที่15ไปทับเส้นประสาทดิวอะแล้วให้ดิวเกิดความรู้สึกยังไงครับ
เออแม่
ทัวร์มาลงเลยด่าเลยครับใครจะด่าด่าเลยเอาสตินะเรารู้ว่าเราจะมาจ้าง 2-3 วันมันไม่ได้ เทศกาล
ต้อง
ขนาดรถแห่ดูอยากได้รถแห่พี่ใหม่พัชรีอยากได้รถแห่ซองดูฮี เยอะแค่ไหนเขาก็ไม่เอาครับเขาจ้างไว้แล้ว
ต้องเขาจ้างข้ามปีกับแม่ข้ามเดือนข้ามดาวค่ะแม่
เขาจ้างไว้เหมือนแล้วไม่งั้นเราจะได้วันที่15หรอ ดีลอะล็อกวันไว้แล้วแพรวพราวเราได้ชัวร์1,000,000%
ถูก
แพรวพราวเราได้ชัวร์1,000,000%เพราะเราโอนเงินไปเต็มแล้ว
เด็กเบิ้งแท้ ครับผมแล้วเราก็ confirm แล้วกับแม่เลย confirm จากไป
confirm ไม่ confirm ได้เงินเราโอนไปแล้วทุกอย่างได้แล้วเราดีลไว้ก่อนหน้านี้แต่เรารู้สึกว่าใจน้องบิ๊กอะ
ต้อง ต้องค่ะ
กล้ามางานพี่เปล่าเนี่ยแหละ
อืม
ที่พี่ดิวโดนทัวร์เนี่ยพี่รู้สึกว่าน้องบิ๊กน้องชินจังซีแกมถ้ามาพี่จบ ถ้าไม่มาพี่ไม่จบ
ถูก ไม่ถูก
อ่ะพี่เป็นคนบีฉันเป็นคนใจเด เพราะว่าตอนฉันไปดิวงานฉันเห็นน้องซีแกมน้องเพลงน้องชินจัง
จริงได้กอดน้องคุณน้องสัว
ผู้ใด
ก็อยากกอดอีกรอบที่สองอยู่เด
เบิ้งคลิปบอเปิดคลิปให้เบิ้งเลย
อืม โอ้ตาย
เพราะว่าน้องก้องน้องอะไรเขามาดัง มาพึ่งมาสมัครงานนู่นนี่นั่นเขากับว่าได้ติดจังหวะนั่น
จ้าบ่ติดบ่ติดเลย
แต่คำตอบของบิ๊กต้องเอาชิ้นจังมาให้พี่ดิว
ถูกต้อง
ต้องเอา
สองคนอีกไม่ได้
น้องชินจังมาร้องเพลง เดียวไปไหนก็ได้แต่พี่ดิวขอให้ร้องเพลงของงานพี่ดิววันที่15พี่ไม่ได้กดดันเลย พี่โคตรกดดันเลย
เออ บ่ได้กดดันแต่ว่าโคตรกดดันแค่นั้นเลย
มันไม่ได้จริงๆบีมันไม่ได้จริง
มันไม่ได้มันไม่ได้เลยค่ะ
มันไม่ได้จริงเพราะนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ไปคล้องมาลัยน้องซีแกรม
อืม เข้าใจ
คลิปนี้วันที่2ธันวานี่เห็นไหม เราดีลงานกันที่2ธันวา2566ถ้าฟ้องศาลคือชนะ
ใจ เปิดให้แม่ดูหน่อยน้องเกดไลฟ์พี่ดู
2ธันวา2566
ถูกต้อง
คนที่อยู่บนเวทีคือใครซีแกมดิวให้อะไรให้ดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยวันนั้นทำพวงมาลัยไป10,000
ครับผม
แต่แบ่งๆกันไว้ ให้พวงมาลัยน้องซีแกม ทุกคนรู้โลกรู้ ทำไมดิวถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะดิวเป็นคนที่ดิวงานไว้แล้ววันที่2
นี่เห็นไหม
วันที่2ธันวา
ดูดิมันมีคลิปมันมีทุกอย่าง
เดี๋ยวจะหาว่าคุณดิวมาพูดลอยๆไม่เราซีเรียสมากเรื่องนี้
ถูก
เราแค่รู้สึกว่าเราดิวงานไว้นี้แล้ววันที่15อยู่ๆไปทับเส้นประสาทเราเส้นกระแดกเดาไอ้กับตื่นตัวบัดนี้ เส้นเดาไอ้กับตื่นตัวบัดนี้
ถูกต้องแม่คนนี้พูดถูกพอโตเกียว
ว่าแม่พูดว่าอะไร
แม่คนนี้พูดถูก
แม่ขอ
พอทานโตเกียวไม่มาคนที่ อะไรเนี่ยเขาจะหาว่าดิวเข้าข้างแผ่วๆอันนี้
ถูก
ถูกเลยคอมเมนต์นี้แม่จำได้ดี
แม่พูดถูกแม่เธอเลิศ
เนี่ย แม่คนนี้พูดถูก
ถ้าโตเกียวไม่มาคนจะหาว่าดิวเข้าข้างแพรวพราวแล้วทัวร์จะมาลงดิวแล้วดิวต้องหาวิธีตัดบทว่าฉันจะต้องตัดบทด้วยการพูดกับประชาชนยังไง
นี่ นี่แหละเพราะเขาเป็นคนของสื่อทั้งคนจ้างทั้งหมอลำทุกคนค่ะแม่
ทุกคนฟังนะ ทุกคนดูนะคลิปนี้จะเป็นคำตอบ คลิปนี้ในคลิปรีวคนดู500,000บีทเธอเป็นพยานทุกคนเป็นพยาน ถ้าพี่ดิวตอแหลนะนี่อันนี้คือคลิปตั้งต้น15 เมษายน 2567
นะ น่ารักมากจำได้ รสมากนะคะ
มาวันนี้เจอแฟนแล้วครับ
พี่น้องคุยกัน
ใส่เสียงกันอีกพี่น้อง เอาไอ้ก็ตั้งใจมาหา ฝากผลงานอย่างบอครับตอนนี้
ในคลิปมีใครบ้าง
เอาน้องซีแกม
เห็นไหมล่ะ
ครับ
นี่คือเมนหลัก
เอาตอนหัวตอนหัวเดียวฟังลูก
อ้าวบัดนี้เลยเหรอ เอา บัดนี้พี่อยากพูด
เกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย กูอยากฟังเนาะสัว ตาต่างลางเลี่ยงล่างพาเดิน
โอ๊ย
แล้วฟังตอนจบ
เจ้าไก่ย่าง
ใครอยู่ในคลิป น้องเพลงชินจังซีแกม โตเกียวไหม
จบ
15 เมษายนพี่น้องประชาชนชมฟรี
ฝากผลงานด้วยนะครับน้องซีแกมแล้วก็น้องเพลงน้องชินจังด้วย
จบเลย
ทองฟินแลนด์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ฟัง แล้วเมนพี่น้องกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับให้ทั้งโลกรู้ว่าคุณดิวธีรภัทรจ้างแสงทองฟินแลนด์ปี 67
คุณดิวแล้วสิขึ้นลองเองเหรอเดรักแม่กอง
จบ
จบ
ไม่รู้แหละ คนอื่นไม่มีประเด็นแต่จีแกมไม่มาหาพี่ดิว ถ้าชินจังไม่มาหาพี่ดิว พี่ดิวก็จะเล่น พี่ดิวก็จะพูดอย่างเงี้ย ทัวร์จะลงพี่ก็ตาม
เออเลิศ
เอาไงทีเนี้ย
เอาไง ใช
น้อง่ ไม่ทุกคนน้องบีกะถ้ามาน้องบีกะเขาอาจจะ100%แต่ ถ้าซีแกมกับชินจังไม่มา พี่ก็มีเรื่อง
เพราะว่ามันขึ้นค่ายโตเกียวมิวสิกไงคะแม่ค่ะ
เพราะว่าคนในคลิปคือใครอ่ะ
แค่นั้น
ไม่บ่ต้องไปด่าไผ่บ่ต้องไปด่าไผ่ด่าพี่ดิวบ่ต้องด่าแพ้วบ่ต้องด่าบิ๊กบ่ต้องด่าโตเกียวด่าพี่ดิวพอพี่ดิวเป็นคนนี่แหละ
ถูกต้อง ต้อง
เป็นตัวต้นเรื่องไปจ้างแต่ก็อยากได้อยากมวนอ่ะพี่น้อง
นี่เขาบอกว่าพี่ดิวไม่ผิดค่ะ แค่เขาไม่ให้ใจกับพี่ดิวเลย ถูกต้องน้องเจเจ ถูกต้องคำนี้ใช้ได้
ล้อน้องบิ๊กมาวาวค่ะน้องบิ๊กเอามาได้ก็คือจบ ก็คือทุกอย่างก็คือว่าคือเก่า แต่ขันเขวอะ สำหรับอ้าย ขนลุก
เอือกเอือกอยู่ การเล่นจะของเบาๆค่ะ
อืม